นอนละ
ไปไหนสูดสูดกลิ่นได้กลิ่นแล้วเหรอ จะได้กลิ่นแล้วเหรออ่ะ
อืม
จะนอนหรือจะกิน
หิว หิวเหรอลูก
อ่า ไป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 กินไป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 ไปกิน ลูกจะกินนี่นี่ก็จะเลีย
<laughs>
เออ
ทำความสะอาด
เออ
อาบน้ำให้ลูก
ไปไหนอะ ยกขาหน่อยดิเออนี่นมมันนี่ เออ
หาหัวนม
เออ
มดมด
เจอไหมเจอไหมเจอไหม เออนั่นแหละ เออกินเป็นชุดๆไป ไปจะออกละ
ตาเริ่มดีแล้วตาไม่ไอ้นี่ละ
อืม อุ้ยโทษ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 เอาละ
อ่าออกมา